สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมคอนโดมิเนียมค่ะ บนถนนรามอินทราและตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะ กับโครงการ พรีมิโอ เฟรสโก ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเซ็นทรัลรามอินทราและก็แจ๊สรามอินทราค่ะ และยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสินแพทย์อีกด้วยค่ะ ภายในโครงการแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสค่ะ และในห้องที่เราจะพาไปชมกันวันนี้ ห้องนี้มีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมมาให้แบบครบครันเลยค่ะ ในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนขึ้นไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาที่อาคาร B ชั้น 6 แล้วค่ะ ห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะคะ ห้องนี้จะอยู่ห้องเลขที่ 133 เข้าไปชมด้านในห้องกันค่ะ สำหรับภายในห้องนี้นะคะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 35.41 ตารางเมตรด้วยกันค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องน้ำ และก็มี 1 ห้องครัวด้วยกันค่ะ ซึ่งเขาจะมีเฟอร์นิเจอร์ของเดิมไว้ให้อยู่แล้วค่ะ เดินเข้ามานะคะ เราจะเจอกับพื้นที่ว่างตรงนี้ค่ะ ที่เป็นมุมห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกนั่นเอง ตรงนี้เราจะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้นะคะ ก็จะมีทั้งโต๊ะนะคะ มีโต๊ะกลางค่ะ มีชั้นวางทีวี แล้วก็โซฟาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของพื้นที่ห้องครัวกันบ้าง ครัวที่นี่นะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ แล้วก็ติดกันค่ะจะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และก็แยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ ในส่วนพื้นที่ของห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่นี่จะมีเตียง มีที่นอนนะคะ แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาจะมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่สามารถเปิดได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เขาออกแบบประตูกระจกตรงนี้นะคะ ที่ออกแบบเป็นแบบ 3 ตอน เวลาที่คุณเปิดเนี่ยสามารถเปิดได้เต็มบานทำให้ห้องดูกว้างมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ พรีมิโอ เฟรสโก โดยเริ่มต้นจากถนนงามวงวาน โดยขับตรงไปยังถนนประเสริฐมนูกิจประมาณ 2.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนลาดปลาเค้า ขับตรงไปอีกประมาณ 3.4 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนรามอินทรา ขับตรงไปอีก 230 เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
ท่านไหนที่ชม EP นี้แล้วนะคะ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องค่ะ วันนี้นะคะก็สามารถทักแชทมาหาพวกเราได้เลย ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management อีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะที่ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และเรายังมีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยากจะแนะนำให้กับทุกท่านกับแอปพลิเคชันบ้านๆซึ่งแอปนี้ค่ะ เราได้รวบรวมทรัพย์ให้มากกว่า 2,000 รายการทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่าค่ะ อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้ว ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ